สวัสดีครับทุกคนเด้อมันนี่สิขึ้นไป ถึงแท่งประปาเนี่ย <laughs> สูงนะมันนี่ขึ้นได้บ่เด้อโอ้ ขึ้นสูงขึ้นสูง ขาสั้นแล้วเนี่ย ขึ้นซอยทำความสะอาดเพื่อนนี่โอ้ขึ้นได้บ่ โอ้ขึ้นสูงหลายคนเด้อพี่น้องเด้อเพิ่นซอยกัน <laughs> ซอยทำความสะอาดกันพี่น้อง
ลงใช่มาโมงนี้
การรวมด้วยช่วยกัน <laughs> ซอยกันคนละไม้คนละมือนี่
โอ้ไทยตีภาพเลยตอน บ่หมู อัน เห็นบ่ได้บ่
เอาบัดนี้ซอยซอยซอยกันคนละไม้คนละมือ มีเท่านี้ละซอยกันได้
เขาเลือกลูกไงว่าลูกได้คือบ่
โอ้ โอ้ของแท้ไว้ซอยคักเลย หันหน้ามาได้เด้อเพื่อจะได้เห็นเนาะ
กูแบบ
เดี๋ยวมาละดังลำมึงดงส่งมึง
ซอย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 คนละไม้คนละมือพี่น้องเด้อ ซอยไปเดี๋ยวมันจะสิสะอาด น้ำใสประปาบ้านโนนสมบูรณ์นั่นนี่
ผู้นำชาวบ้าน
ซอยซอยซอยผู้นำชุมชนของเฮาบ้านเฮานี่แหละ <laughs> ฝากกดติดตามด้วยนะครับเด้อกดไลค์กดแชร์ให้น้ำแน่เนี่ย <laughs> วัยรุ่นสองคนเนี่ยลาเพิ่น <laughs> ขยันแห้ง ลงน้ำข้างล่างโอ้โห ล่างออกหมดเลย คลิปนี้ก็มีเท่านี้เด้อครับเด้อ สวัสดีครับ